สวัสดีค่ะพบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะวันนี้แม่ดวงกินแซ่บพามากินทุเรียนค่ะกินทุเรียนซื้อมาตั้งแต่เช้าตั้งไว้มดขึ้นแล้วค่ะหวานมากจนมดขึ้นนะคะอ่ะวันนี้ก่อนจะไปรับชมแม่ดวงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ มาค่ะมาลงมือกินทุเรียนพร้อมๆกันเลย วันนี้ก็ให้เขา กรีดมา เบิ่งบักทุเรียนทุเรียนทุเรียน ไหนอะ ซื้อมา220 บาท หน่วยเนี่ย ลูกนี้ ซื้อมา220 บาทจ้ะมาค่ะกินด้วยกัน โอ้ยหมดขึ้น ทุเรียนใต้ สุกมาก <laughs> บ่แซ่บแม่ส <laughs> มันเป็นน้ำแม่บ่ค่อยแซ่บปานใด พูดถึงว่ามันหวานไหมมันก็หวานแหละ แต่มันเหมาะ สำหรับไปทำข้าวเหนียว ทุเรียนมากกว่า ถ้าเนื้อแบบนี้ เนื้อไม่แห้ง คือส่วนตัวที่กินทุเรียนเนาะที่กินมาเนาะ ที่ถูกใจก็คือเนื้อถ้าเนื้อแบบเนี้ย คือแม่ดวงคิดว่าต้องเอาไปเป็นข้าวเหนียวทุเรียน พูดถึงว่าหวานไหมหวาน แต่เนื้อของเขามันแฉะ มันแฉะน้ำ น่ากินไหมฮะ น่ากินไหมดูสิ มันก็น่ากินอยู่เธอ มันก็น่ากินอยู่นะ แต่ว่าอุ้ยแม่วิ่ง แต่ว่า เป็นยังไงหรอ มันก็เป็นแบบที่ว่านี่แหละ มันเป็นเนื้อแฉะๆ พูดถึงว่ามันหวานไหมเขาหวานค่ะ แต่ส่วนตัวแม่ดวงชอบแบบว่าถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ จะต้องไปทำเป็นข้าวเหนียวทุเรียนเท่านั้น จะเอาอะไรมากมายเนาะ กับทุเรียนลูกเล็กๆ ให้ไปกินกับข้าวเหนียวมูนเนาะจะอร่อยมาก หมดแล้ว อันนี้อันสุดท้าย หมดแล้ว หวาน เรื่องหวานหวานแน่นอน แล้วก็หมดแล้วด้วย <laughs> ลูกนี้โลนิดๆค่ะ200 บาท220 บาท เห็นลูกไซส์มินิดี เล็กๆดีเลยลองมาลองกินเนาะว่าเป็นทุเรียนใต้ ก็อร่อย ถ้าคนชอบในรสชาติแบบนี้ แต่สำหรับแม่ดวงก็อร่อยไม่อร่อยก็หมดไปแล้วแหละ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ถ้าให้เต็ม10ให้5อ่ะ5เต็ม10เนาะเหมาะสำหรับไปทำข้าวเหนียวทุเรียนแบบนี้นะสำหรับแม่ดวงชอบอ่ะไม่ว่ากันวันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปนี้จะลืมไปชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่ดวงทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแม่ดวงค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ